ออกไปดูนี่แป๊บนึงแม่งเผื่อมีกระสุน
เฮ้ย พี่ต้องการยาเว้ย ขอดูกันเผื่อมีโอ้ไม่ไปแล้วเยี่ยม
ไม่มีเชี่ยอะไรเลย
ไป
ไป
เอา
เอา เอา มาจากไหนวะ กินเอาพี่ องห้าแล้วเจ็บโคตรนะ
อืม
นี่ใช่ไหมวะ โล่งโคตร
หนุ่มวิ่งเข้ามาก่อน น็อกตัวนึง พี่ขอเติมเลือดก่อน หนุ่มมีสโมกซ้ำสโมกได้ไหม
ไม่มี
ชิบหายละ
อุ้ย
โอ้ย หนุ่มต้นไม้